เจ้านายคะ ที่ไซต์งานเกิดเรื่องแล้วค่ะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ
เจ้านายไปดูเองดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวผมติดต่อกลับไปนะครับ
เรื่องแค่นี้ถึงกับต้องฟ้องท่านประธานเลยเหรอ พวกแกเองโดนไล่ออกมากใช่ไหม
เออ ไม่นะครับอย่าไล่พวกเราออกเลยนะครับ พวกเราสองคนแค่สงสัยว่าเงินเดือนเดือนนี้ทำไมถูกหักตั้ง สามพัน นะครับ
ก็พวกแกชอบอู้งาน ชอบกลับก่อนเวลา เวลาพัก ก็พักนานซะด้วย จะไม่ให้ฉันหักเงินเดือนได้ยังไง
เออแต่ สามพันนี้มันมากไปนะครับ ผมก็ต้องมีกินมีใช้ แถมยังมีภาระต้องรับผิดชอบอีกครับ
ยิ่งกล้าเถียงฉันอีกเหรอ ฉันเป็นหัวหน้า ฉันจะหักเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าพวกแกไม่พอใจ ก็ลาออกกันไปสิ ถ้าพวกแกไม่ไปแก้ข่าวให้ฉัน ฉันจะไล่พวกแกออก
ใครกันแน่ครับที่จะโดนไล่ออก ตกลงเป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับคุณหวานที่คุณหักเงินเดือนพนักงานคนละสามพัน
เออ ใครหักเงินเดือนพนักงานเหรอคะ ฉันว่า ต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันแน่เลยค่ะ
คุณไปครับ คุณกลับไปทำงานของคุณเถอะเดี๋ยวตรงนี้ผมจัดการเอง
ค่ะ
ผมว่า มันไม่น่าใช่เรื่องเข้าใจผิดนะครับ หลังจากที่ผมได้รับเรื่องร้องเรียนว่าคุณหวาน หักเงินเดือนพนักงานเกินความจำเป็น ผมก็ได้ให้ฝ่ายบัญชีตรวจสอบแล้ว ก็พบว่า เงินเดือนของพนักงานนั้นมันไม่ครบจริงๆ
เออ ฉันอธิบายได้นะคะ คือ
คุณยังจะต้องอธิบายอยู่อีกเหรอครับ จากสิ่งที่คุณทำนะ ผมต้องไล่คุณออกเท่านั้น
เออ ท่านประธานคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
ผมไม่คิดเลยนะครับว่าคุณหวานจะเป็นคนแบบนี้ เสียแรงที่เรารู้จักกันมาตั้งนาน ปกติคุณเป็นคนดีมีน้ำใจ แต่ทำไมครั้งเนี้ย คุณถึงเอาเงินเดือนพนักงานพวกนี้ไปล่ะครับ
เออ คือว่า ฉันมีความจำเป็นต้องเอาเงินไปรักษาพ่อนะคะ ฉันรู้นะคะ ว่าสิ่งที่ฉันทำมันผิด แต่ ฉันไม่มีทางออกแล้วค่ะ ฉันไปหายืมเงินใครเขาก็ ไม่ให้ฉันยืม คนเราพอมันไม่มี มันก็ไม่มีจริงๆนะคะ
แล้วทำไมหวานไม่บอกพี่ล่ะ
ฉันคิดว่า ฉันจะจัดการเรื่องนี้ได้นะคะ ฉันก็เลยทำแบบนั้นลงไป พี่ฟ้าคะ ฉันขอโทษนะคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ตอนนี้ฉันก็เป็นหัวหน้าครอบครัว รายจ่ายทั้งหมดฉันก็เป็นคนจัดการหมดเลยค่ะ ถ้าฉันโดนไล่ออกใครจะหาเงินไปจ่ายค่ารักษาพ่อล่ะคะ
พี่เข้าใจนะว่าหวานลำบาก แต่การที่หวานทำแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้อง พวกเขาก็เป็นหัวหน้าครอบครัวเหมือนกัน พวกเขาอาจมีภาระสำคัญรออยู่ก็ได้ หวานอย่าทำอะไรไม่คิดสิ พวกเขาเองก็เดือดร้อน แล้วก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินเหมือนกัน อย่างนายคนเนี้ย ลูกสาวเขาจะเปิดเทอมแล้ว เขาก็ต้องเอาเงินไปจ่ายค่าเทอม ส่วนนายคนนั้นน่ะ เขาก็ต้องมีภาระส่งเงินให้แม่และเมียที่อยู่ต่างจังหวัด หวานอย่าคิดว่าภาระของคนอื่นไม่สำคัญสิ
ฉันขอโทษนะคะ ที่เห็นแก่ตัวไปหน่อย แล้วก็คิดน้อย จนทำให้พวกพี่ต้องเดือดร้อนนะคะ
แล้วเรื่องเนี้ย หวานจะรับผิดชอบยังไง
เออ ฉันสัญญานะคะ ว่าฉันจะเอาเงินมาคืนให้เร็วที่สุด ขอแต่ ขอให้พี่ฟ้าไม่ไล่หนูออกได้ไหมคะ
แต่ยังไงอ่ะ กฎก็ต้องเป็นกฎนะหวาน พี่จำเป็นต้องไล่หวานออก ไม่งั้น สิ่งที่หวานทำน่ะ มันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับพนักงานคนอื่นๆ
เออ เจ้านายครับ เจ้านายอย่าไล่คุณหวานออกเลยนะครับ
ทำไมล่ะครับ
เออเรื่องเงิน เรื่องเงินพวกเรารอได้ครับ แต่ชีวิตพ่อของคุณหวานอาจจะรอไม่ได้แล้วนะครับ พวกเรายินดีให้เอาเงินส่วนนั้นไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลพ่อคุณหวานก่อนครับ
งั้นก็ได้ครับ หวาน ครั้งเนี้ย ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันนะ ทุกคนย่อมมีปัญหา แต่อย่าแก้ปัญหาโดยการโยนภาระให้คนอื่นแบบนี้ อย่าเห็นแก่ตัว มองเห็นแต่ปัญหาของตัวเอง และปล่อยให้คนอื่นเป็นทุกข์แบบนี้ ถ้าหวานมีปัญหาอะไรอ่ะ ควรหาทางออกที่ดีกว่านี้นะ ส่วนเรื่องค่ารักษาพยาบาลของพ่อหวาน ขาดเหลือเท่าไหร่ พี่ยินดีช่วย พ่อหวานก็เหมือนน้องสาวของพี่คนนึง เราเองก็รู้จักกันมานาน อย่ามองพี่เป็นคนอื่นคนไกลเลยนะ
ฉันต้องขอบคุณพี่ฟ้ามากเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือฉันมาตลอด แล้วก็ขอโทษคุณป้า แล้วก็คุณโตด้วยนะคะ ที่ฉันทำแบบนั้นลงไป ขอบคุณสำหรับเงินรักษาพ่อนะคะ แล้วก็ไม่โกรธในความเห็นแก่ตัวของฉันน่ะ
ไม่เป็นไรครับ
งั้นพวกเราไปเยี่ยมพ่อหวานกันนะ